โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO นะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเอ่อเอ่อไม่มีชื่อ map นะครับ <laughs> โอเคนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ใน map ที่อัปเดตขึ้นมานะ อัปเดตหลาย ๆ อย่างนะ ก็นะฮะ <laughs> ใช่ฮะ map มาจากมาจาก Abyssally Day นะ แบบแบบเก่าเลยนะ เมื่อก่อนนะครับ ที่แบบแบบยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แบบค่อนข้างเปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะ แถมของก็ไม่ได้แบบมีมีจำกัดนะฮะ มีเออใช่นะ ของเกิดตามนะฮะ แบบตึกเกิดตามพื้นอะไรพวกนี้นะฮะ อ่า Stand ก็หาได้จากพวกนี้ปกตินะฮะ แบบ Stand หายากขึ้นอ่ะเออประมาณนั้นนะนะ แต่เรื่องพลัง Stand นี่คือแบบ โอ พี เกินไปนะบางตัวเนี่ยครับนะ อยากให้แอดมินฝากแก้นิดนึงนะฮะ ก็คือเราสามารถออกเกมแล้วอ่ะแล้ว Stand เราไม่หายนะ เราจะมี Stand นั้นแบบเท่ๆเลยมีเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไอ้สมุด Over Heaven เนี่ย สามารถหาได้จากการ drop จากอ่า map นิโบติเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดทุกๆกี่วินาทีเนาะ ก็ลองไปหาข้อมูลในดิสของ Official ได้นะครับ โอเคนะ ผมกลับเข้าเกมมาใหม่แล้วนะ อ่า Killer Queen ผมยังอยู่เห็นไหม
キラークイーン。
อ่า Killer Queen ผมยังอยู่นะฮะ นะ เราจะแกล้งเอาเฮ้ย เอา เอา เอาเป็นไรอ่ะ เฮ้ยเขาหาผมเจอ เอ้ย ไม่เจอ เดี๋ยวเก็บ Killer Queen ไว้ เฮ้ย มองเห็นเหรอ
キラークイーン。
Killer Queen มันแรงพ่อหนุ่ม เฮ้ย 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 Stand โอ้เฮ้ย เฮ้ย เร็วไป เร็วไปแล้ว เร็วไปแล้ว เฮ้ย ผมมี Stand ตัวสองตัว ผมมี Stand สองตัวได้ไงเนี่ย จี้สัส โอ้ย ว้าว เอาโอ้ยอดซูเปอร์ขุมพลังเลยนะว่า อันนี้ผมยังไม่ได้อัญเชิญ Stand นะฮะ แล้วก็ผมเดี๋ยวผมเสก Stand มาเป็นสตีฟนะฮะ แล้วผมกด Q อุ้ย โอ้โห Stand fusion ที่แท้ true เฮ้ย เออเอาอะไรเล่นดีวะ เออ มี command มี command ให้เล่นอยู่ มี command ให้เล่นอะไรเนี้ย freeze เอ้ย freeze player เหรอ มันทำได้เหรอ ได้ป่าวะ เอาแข็งเลย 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 แข็ง อ่า โอเค เกือบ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 แก้ไม่ได้แล้วนะอืมมีอะไรให้ทำอีกมั้งนะ ผมคิดก่อน เอ่อ โคน เอ้ย มีโคนด้วยเหรอ อ่ะ เอ้ย เอ้ย ทำได้ เอ้ย โอ้โห เต็มเลย
Oh, baby, a triple!
เอาเอาฆ่าได้ด้วย
Yeah!
อู้อ่ะ อ๋อฆ่าได้ด้วย ถ้าแอดมินดูคลิปนี้ก็ก็รบกวนช่วยแก้เรื่องอ่าการ drop ของเลยนะ ธนูไม่ค่อยเกิดเลยนะครับ เหมือนจะเกิดแหละแต่แบบมันจะมีช่วงหนึ่ง bug ก็คือไม่เกิดเลยนะ
Yeah.
<laughs> อยากได้ปายูสแตน what the fuck เดี๋ยวนะ อันนี้มันเกินความสามารถของผมอะ อุ้ย เขาให้ stand ผมด้วย เอ้ยธนู stand ผมด้วย โอ้ขอบคุณครับ รู้สึก
キラークイーン。
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ บ๊ายบาย <laughs> โอบิน โอบินไปนอกจักรวาล หล่อเท่ หล่อเท่ โควิด ผมไม่รู้ว่ารีเคียมมันเกิดหรือเปล่านะ แต่รู้ทั้งรู้นะว่า โอเฮดมันเกิดนะ สมุดมันเกิดแน่นอนนะ ทางที่เขาประกาศมาอย่างนั้นนะครับ เอ๊ะมีอะไรอีกไหมเนี่ย น่าจะมีแค่นี้เอ้ยนี่ไงมีมีมีอันนี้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 คือโคตรเท่เลยนะคนดู อันนี้คือแบบ command ที่แบบผมว่าเจ๋งสำหรับผมนะ <laughs>
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดนี่น่าจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา
มีใคร อยาก ไป สวรรค์ไหม
キラークイーン。キラークイーン。
<laughs> มีใครอยากไปสวรรค์ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ก่อน
キラークイーン。
อ่าทำอะไรผมได้ เออเอามีแล้วพี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมส่งคนไปสวรรค์ก่อนคนแรก เอกี้โอเค ไปเลยพ่อหนุ่ม <laughs> ไปแล้วคนนึง
キラークイーン。
<laughs> แล้วก็สม
キラークイーン。
โอเคแล้วก็คนนี้ใช่ไหม ไม่ได้ว่ะ ผมต้องเขียนชื่อเต็มๆใช่ไหม L I N G ก็ไปก็ไปนะก็ไป สวรรค์เลย <laughs> สวรรค์เลยเอ้ยมีคนอยากไปอีกคนนะเฮ้ยเขาหยุดเวลาโอ้พ่อหนุ่ม อะไรเนี่ยคนอยากไปสวรรค์ โอ้ขัดขวางเขาอยู่ได้ ไหนคนไหนเขาอยากไปนะเอ้ยนี่ไงเบคอนเบคอนเขาอยากไปอยากไปไหมพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกผมบอกลาเขาก่อน วันที่เขาจะไป โชคดีพ่อหนุ่ม มาละ มันจ้าเกินไป แสบตา โอเคพอนะฮะ มันจ้าเกินไปนะ โอ้ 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 หยุดเวลาแล้วต่อยคนเนี่ยนะ อุ้ยแรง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 เกินแรงเกินลูกพี่แรงเกินนะฮะ อืม ผมทำไงดี มีอะไรนี่อีกไหมเนี่ย เอฟ ซี เยอะนะฮะ ให้ให้หัวใจไปเยอะๆเลย ให้หัวใจสามอันไป เดี๋ยว เดี๋ยวผมแจกของให้ เอฟ ซี ก่อนจากกันนะครับ ผมจะแจกของไว้นะฮะ คือโอกาสเปอร์เซ็นต์เกิดของไดอารี่เนี่ยมันเกิดน้อยมากๆนะฮะ ถ้าใครเจอนี่ก็ถือว่าโชคดีนะ ผมบอกเลยนะ ไม่รู้ว่ามันน้อยจริงเปล่านะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหหยุดเวลาต่อกันได้เลย ให้ใครดีให้ใครดี <coughs> ผมผมแจกผมแจกใครดี เฮ้ยคนนี้เขาตามผมมา เฮ้ยอย่าตาม โอ้ตามมาเต็มเลยโอ้โห เอาใครตามไปก่อนเลยอะ <laughs> เออมันเทรดได้เหรอมีคำสั่งเทรดเหรอ อย่าตามมา เข้าใจบอ เอ้ยเนี่ยเนี่ยเออผมให้ Golden Experience เนี่ย แล้วสามารถรีเคียมแล้วก็ อันนี้อันนี้อ่าผมให้ผมให้คนเป็นผู้โชคดีนะครับ เอาไหมอ่าผมให้ผมให้ อ่าคนเป็นผู้โชคดีนะ ใครเจอผมยาคอนะฮะใครเจอผมยาคอของนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็น ให้ เอฟ ซี เล็กๆน้อยๆนะครับอ่าความสุขเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ เสกสมุดให้หน่อยโอเชต <laughs> ไปนะฮะก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะก็เป็นคลิปเกรียน เอฟ ซี เองนะไม่ได้ไปเกรียนใครนะฮะก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ยิ้มยิ้มยิ้มแป้นนะยิ้มแป้นโอ้โหยิ้มแป้นนะเอ้ยมีคลิปมีแมปที่ไม่ใช่โปรเจกต์โจโจแล้วนะฮะ อีอี